อย
สวัสดีครับ สั่งฟ้านอนวัดยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นอนวัดยิมครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยชลบุรี
ครับผม
มีใครช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟนี้
ก็มีเพชรไทยแลนด์มีสมิงเดชด้วย
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ครับผม อายุ24ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51 52
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับดอกไม้ไฟเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอดอกไม้ไฟวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ชกไปเรื่อยๆครับ ตามเกมตัวเอง
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุปวิธีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับผม ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ฉลามชนครับ
เปย์มั่งวันนั้น
แพ้คะแนนฉลามชน
พาแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
105ครับ
105วันนี้ต่อย108เลยเนาะปล่อยขึ้นมาหรือว่าไง
ครับผม ก็ ปกติครับ
เราก็ต่อย5 6 7 8วันนี้ 108ถ้าเข้าเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
ครับผม มาเกินนะครับ
ประมาณ
ปอนด์หนึ่งนี่แหละครับ
ก็คือมาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับผม ครับ
ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ ครับผม
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
โล2 โลนะครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก100 บวก
100บวกครับ
<laughs> คนจังหวัด
<laughs> นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อม
วันนี้สู้เต็มที่ครับ
แจ้งเกิดด้วยนะ
ครับผมแจ้งเกิดแน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค